สถิตคู่พระบุญญาองค์ราชัน พระมิ่งขวัญชนไทยเกียรติไพศาล ทรงราชกิจพระดำริปณิธาน ทรงสืบสาร นานากิจวิสิทธิไทย อัญเชิญพรมงคล ทั่วหนล่า ปวงเทวาประสาทพร บวรสมัย ชนแซ่ซ้อง พรเลิศล้ำอำนวยชัย ถวายไทยราชนีนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายนพดลปิยตภูมิผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน